I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
สวัสดีครับเพื่อนๆ
I thought I would never be fine.
ครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ
I strive just to say I'm alright.
ครูตั๊กพี่โด หลังจาก เรา
And for the first time in a long time, I'm
ไปชม
สวัสดีครับ
หลังจากเราไปชมทุ่ง กังหันลม เราก็ขับเลยขึ้นมาอีกฮะ ขับเลยขึ้นมา บนยอดเขายายเที่ยงเนาะ ไหนๆมาแล้วก็ขับเลยขึ้นมา ว่า จะเป็นยังไงบ้างโอ้นี่ หาที่พักด้วยฮะแล้วก็หา ร้านอาหารรับประทานเนี่ยเราไม่อดแล้วคุณ ร้านป้าติ๋มหมูกระทะปลาเผา <laughs> มีอยู่ตรงนี้ ขับมีที่พักเยอะฮะเพื่อนๆฮะแต่ว่าแล้วขับ ท่องเที่ยวมาเรื่อยๆดูบรรยากาศ เพราะไม่เคยขึ้นมา แต่ตรงนี้เป็นเหมือนกับย่านอิสลามนะเหมือนกับเมื่อกี้เห็นเขามี เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ แล้วก็ แต่ละหลังเห็นมีสัญลักษณ์เป็นอาหาร อิสลาม ยายเที่ยงฮิล ภูสายหมอกรีสอร์ทภูฟ้าชายน้ำโอ้ น่าสนไหม เข้าไปดูไหม
ทางไม่ดีอะสิ ดูดิ
มองดูก่อน
ทางไม่ต้องไปหรอกทางไม่ดี มันจะไปไหน
ขับไปดูตรงนู้นตรงนู้นเห็นเขา แต่รีสอร์ทเยอะมากครับเพื่อนๆรีสอร์ทเยอะมาก ไม่รู้วันนี้เราจะได้นอนบนนี้หรือว่าไปนอนตรงไหนนะเที่ยวไปไม่กลับบ้าน หาที่พักอยู่ ขับจนมาถึง วัดเขายายเที่ยงใต้แล้ว ไม่ใช่สุดทางแล้วเหรอ
อืม
ขับไปขับมาเข้าวัดแล้ว แต่ดีนะเป็น วัฒนธรรมทางศาสนาที่ใกล้ชิดกันเมื่อกี้ผ่านมาก็มี มัสยิดเนาะอันนี้ก็เป็นวัด เมื่อกี้เห็นเขาวนกลับแล้วอะอ๋อแต่เขายังมีนะนี่ เราตามอันนี้มาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็นรีสอร์ทที่อยู่จุดสูงสุดอีก3 กิโลไปลองขึ้นไปดูครับไหนๆมาแล้ว เนี่ยจุดสูงสุดเขายายเที่ยง ไปดูกัน ชมบรรยากาศด้วยครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้5 โมงยังไม่ครึ่งฮะ ชมบรรยากาศนู่นเมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นทุ่งใช่ไหม เมื่อกี้เราอยู่บนนู้นน่ะเราลงมาตรงนี้แหละ อยู่บน ทุ่งกังหันลม งวดนี้ลุยๆหน่อยฮะ หมดทางดำมาเจอทางแดง <laughs> จะต้องสวยงามแน่เลย จะต้องสวยงามแน่ ไป ขึ้นไปครับอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงจุดสูงสุดเขาบอกเป็นจุดสูงสุดของเขายายเที่ยง ไปดูกันครับ มีเอนดูโรครับเอนดูโรลงเขามา บอกว่า 2.4 กิโลแต่ว่าเป็นทางขึ้นเขาต้องใช้เกียร์ต่ำ ไป มาถึงนี่แล้ว มาแล้วไปให้สุด อ๋อชันนะ ไปครับแต่ก็ดีที่ว่า ไม่มีรถเยอะ เอาน้องแนงลุยๆขึ้นมาเลยจุดสูงสุดมันก็ต้องอย่างนี้ ใช้เกียร์ต่ำครับตอนนี้ ปลดจากเกียร์ D มาเป็น 2นะฮะ เป็นเกียร์ 2น่าจะถึงแล้วมั้ง มาอีกเขาก็มีรถขึ้นมานี่ เขาก็มีรถขึ้นมากัน ดีอะมาสวนกันตรงนี้ไม่ไปสวนกันในตรงทางชันเมื่อกี้ เป็นบรรยากาศลูกทุ่งฮะ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นวิว ลำตะคองนะ
เห็นฟ้าไหม
นี่ต้นยางฮะเขาขึ้นมาปลูกบนยอดเขานี่เลย ต้นยาง เรามาถึงแล้วครับเขาบอกว่าที่นี่เป็น จุดสูงสุด ของเขายายเที่ยงนะ pandora camp ไปลองเข้าไปดูสิ ก็เหมือนกับเป็นร้านอาหารกาแฟที่พักด้วยเนาะ คุณ นี่เป็นที่พัก น่าสนใจไหม นี่มาดูที่พัก ไปชมวิวกันฮะตรงนู้นน่าจะเป็นวิวที่สวยงาม มาดูตรงนี้ไปตรงนี้ดีกว่า นู่นวิว
ก็มาแล้ว
โอ้บรรยากาศนี่ขึ้นมาตรงนี้ฮะ มีสระว่ายน้ำบนยอดเขาด้วย อ๋อนู่นคุณ นี่ บรรยากาศของเขา วิวสวยงามมาก พาเดินชมเรื่อยๆฮะ เขาบอกว่าเป็น จุดสูงสุดของเขายายเที่ยง เราขับรถขึ้นมาก็ ประมาณ 17 นาฬิกาพอดี รีบขึ้นมาเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามฮะ ขึ้นมาก็พอดีฮะแดดร่มลมตก เนาะวิวสวยเนาะที่นี่คุณ วิวสวย
วิวสวย
แพนโดล่าเนาะ ว่าตรงนู้นเป็นร้านอาหาร นี่ครับ ไปเราเดินชมวิวไปเรื่อยๆไหมไป
ชมวิว
เราเดินไปตรงจุดนู้นกัน ไป
หมอ
เดี๋ยวเราไปจุดนู้น เขาเป็นทั้งมีทั้งเป็นสวนหย่อมเป็น ร้านอาหารชมวิว The Pandora Coffee ฮะ นี่บรรยากาศสวนครับ นี่เดินไปทางนี้คุณ นี่ลงไปทางนี้ เขามีทางไปทางนี้ ใช่ไหมเดินไปทางนี้ใช่ไหมที่จะไป ร้านกาแฟ ไป เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
นั่น เห็นชิงช้าเห็นชิงช้าแล้ว เห็นชิงช้าแล้ววิ่งเข้าหา
ไปไหนอีกแล้วครับฟิว ถ่ายให้หน่อย
รับดี
ถ่ายเดียวให้หน่อยสิ ไม่เอาโดโด้นะ
ไปเดินไปทางนู้น เดินไปทางนู้นเดินก็นี่ไงเดินทะลุนี่ไป ใช่ไหมเดินเข้าไปดูในร้านกาแฟเขา
โอ้
นี่เป็นส่วนของร้านอาหารกับร้านกาแฟฮะ นี่เป็นร้านอาหาร เดินชมบรรยากาศครับ เขามีโต๊ะที่เป็นรังนกด้วย โอ้เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นฮะ ที่จริงเราเดินลงบันไดตรงนู้นก็ได้นะแล้วก็เดิน นะแต่ว่านี่ได้บรรยากาศ พระอาทิตย์ตกข้างหลังพอดีเลย โอ้ตรงนั้นเป็นบ้านเป็นหลังๆอะเนาะหลังเล็กๆ จุดถ่ายรูปมุมถ่ายรูปเยอะเลยครับ มาบรรยากาศกำลังดีรีบเก็บภาพก่อนเดี๋ยว จะมืดค่ำซะก่อน โต๊ะบ้านรังนก เนี่ยย้อนไปเราจอดรถอยู่ด้านหลังนู่น
ก็ไม่เป็นไรเอาไป
เอาไปมา
เอาเด้ออ่ะ
วิวพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน นี่บ้าน เขามีอ่างอาบน้ำเนาะใช่ไหมตรงนู้นน่ะ มีอ่างอาบน้ำอาบน้ำไปชมวิวไปได้เนาะ เห็นไหม พักเขามีอ่างอาบน้ำเนี่ยนะ แล้วอาบก็คนก็เห็นหมดสิ <laughs> เป็นหลัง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  นี่ครับ มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะ ดีไหมคุณ
นี่ค่ะ
นะ แต่ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่มีไม่รู้จะนอนไหนเลยคืนนี้
เดี๋ยวน้ำ
โดมันนี้
โดนี่
<laughs> บอกมานี่ก็มายืนบังแม่เฉย โดมายืนข้างหลังพ่อ
หลวงพ่อ
มายืนข้างหลังที่พ่อจะถ่ายรูป
ไปรอบ
จะถ่ายรูปแม่
ดูนะ
วิวสวยมากครับเพราะข้างหลังในพระอาทิตย์กำลังจะตกดินฮะ
ดูน้ำ
โอเคยัง ดีครับ
หนึ่งน้ำมา
วิวสวยมาก เพื่อนๆพระอาทิตย์กำลังจะอัสดงด้านหลังครับ
หนึ่งน้ำ ดอง หนึ่งน้ำ
ไป
ปะ
เราคงไม่ได้พักกันบนเขาเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราขับรถลุยไป ด้านล่างครับเพื่อนๆครับ ไปหาอะไรกินด้านล่าง ค่อยๆขับไปคงจะมืดค่ำมาฮะแต่เดี๋ยวค่อยๆรีบขับลงไปครับ เดี๋ยวมาดูว่า
มาดู
เย็นค่ำนี้ เราจะทานอะไรกันครับ เก็บภาพบรรยากาศกันก่อนพระอาทิตย์ตกดินฮะ
ตกดิน
เพราะว่าฉากนี้ข้างหลังมันสีสวยอ่ะ
น้ำ
ไป
ปะ
เดินลงเดี๋ยวเราค่อยๆขับรถออกไป ด้านล่างครับ
ดอกไม้สวยมากเลย
ไม้สวย
สวยงามมาก
ก็ The Pandora ครับ พาเพื่อนๆมาสถานที่ตรงนี้เหมือนกับเขา สร้างก็สัก 80% เนาะคุณเนาะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ 100% เต็มแต่ก็สวยงามครับเพื่อนๆครับ มาเขายายเที่ยงตรงนี้เรียกว่า จุดสูงสุดของเขายายเที่ยงนะ วิวสวยบรรยากาศดีแล้วเราโชคดีที่ขับขึ้นมา ช่วงเวลานี้พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีครับ เมื่อกี้พูดอยู่เขาเปิดเพลงเสียงดังเลยครับเลยต้องมาพูดต่อในรถก็เดี๋ยวเราลงจากที่นี่นะคุณ เนาะเราได้มาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินบนยอดเขายายเที่ยงครับ เดี๋ยว คลิปนี้ ไปหาอะไรกินก่อน เนาะเดี๋ยวค่อยๆขับรถลงไปไปหาอะไรกินด้านล่างเขายายเที่ยงครับ ติดตามครับเพื่อนๆครับ